เล่นก่อนเดี๋ยวเป่า อ้าวโดเดี๋ยวเป่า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 
เดี๋ยวเนี่ยใกล้เพลงจบแล้วเดี๋ยว
ใกล้แล้วเพลงจะจบแล้วเดี๋ยวเพลงจบเป่าเดี๋ยวเพลงจบเป่า อาจจะไม่สวยร้องไม่สวยนะครับจะไม่สวย
ไป
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง Happy birthday.
เอาเร็วๆนี่นะ
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday.
อย่าเพิ่งยัง
เอา
ยังไม่จบ
เต้นเลยนี่นะเต้นนะเต้นตรงนี้
เอาเต้นก่อนลูก
Happy birthday, happy birthday.
ใครเจ้าของวันเกิดแน่เนี่ยนะ
ยังลูกยัง
Happy Happy birthday
เอาเต้นเยอะๆนี่นะ
ต้องเต้นก่อนเต้นก่อนค่อยเป่าลูกเอ้า
เอา
อ่ะเจ้าของวันเกิดเต้นเพื่อนน้องสิ
อย่าเป่าอย่าเพิ่งเป่าลูกเอาเต้นก่อน
หนูบอกให้มันบิว
เต้นตรงนี้เต้นตรงนี้
แม่เมื่อกี้หนูบอกให้มันบิว
อย่าเพิ่งเป่าอย่าเพิ่งเป่า
บอกให้มันบิว
เอาเต้นก่อนค่อยเป่า
วันนี้ก็เป็นวันเกิดพี่นุ่นนะครับ พี่นุ่นพาชิล
อย่าพาเพลิน
นิดาพาเพลินนิดาพาเพลินจะเป่าอย่างเดียวเลย แม่เปลี่ยนเพลงละ แม่บอกเพลงมันยาวไป
To you Happy birthday birthday happy birthday to you.
จะเป่าอย่างเดียวเลย เกิดมาเพื่อเป่ามันเกิดใครมันเกิดหนูเหรอหนูเป่าเนี่ย Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Birthday to you
นี่ไงเค้กนี่ไงเค้ก นี่ไงลูกโป่งนี่ไงลูกโป่งได้ลูกโป่ง
เอ้าเอ้าเอ้า
Happy birthday.
เออ
อ้า
Happy birthday
เอาเต้นด้วยลูก
เอาเต้นก่อนเต้นก่อนเต้นก่อนอย่าเป่า
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ ไขว่คว้าความสุขความสดใส
อย่าไม่ให้ไม่สวย
เอาไป เอาอยู่ตรงนั้นเอาไปใจ
อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น
ไป
เอาไปผลักเจ้าของมันเกิดได้ไงอ่ะ
Happy
เอ้ย
โอ้เปิดพุงด้วย
เอาโอ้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 
เดี๋ยวรีบเป่าเลย
ก็อย่าเพิ่งเป่าอย่าเพิ่งเป่าอย่าเพิ่งเป่า ไม่ต้องผลักปล่อยไปน้องปล่อยไป
เอาไปเลย
พอได้แล้ว
Play to you อ่ะยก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 
อ้าว
อ่ะยกจบแล้วพอแล้วพอแล้ว อ้าวยกยกให้พี่นุ่นยกยกเค้กให้พี่นุ่น
คว่
เร็วยกเค้กให้พี่นุ่น
Happy
Happy
Birthday to you
เอาที่ดาวเป่าด้วย
เป่าด้วยช่วยเป่าเป่า
สองสามโอ้ตบมือด้วยค่ะ
โอ้โห
เก่ง
สุดยอดแล้ว
ไฟเล็กๆเหรอลูก
คนอะไรเนี่ย
ก็ควันเทียนนะดิถามได้ควันอะไรอ่ะ
มีความสุขมากๆไหมลูก มีความสุขมากๆนะคะ
อวยพรให้พี่นุ่นซิอวยพรให้พี่นุ่นซิขอให้พี่นุ่นมีความสุขมากๆเป็นเด็กดีของพ่อแม่ตั้งใจเรียนหนังสือนะคะ
ดูดใหญ่เลย
เอาครับวันนี้วันเกิดพี่นุ่น ก็เอาพอหอมปากหอมคอเดี๋ยวนี้ลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ bye bye กับอะไรลูกช่องอะไรลูกนิดา
เอายังไงยังไง
อะอะไรล่ะ
ชีดามาเพิ่ม
บอกลาท่านผู้ชมก่อน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะไอ้บายนะคะบ๊ายบายน้องมาชีดา
โอเค
จุ๊บก่อน
จุ๊บก่อน มันรักพี่มากเลย โอ้ยลูกหัวด้วยลูกหัวพี่สาว ให้พรลูกหัวพี่สาวด้วย สุดๆแล้วครับนิดา ลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับกดตามด้วยกับช่องนุ่นพาชิลนิดาพาเพลิน bye bye